สวัสดีครับ อยู่กับพัฒ AION The Mall Bangkapi นะครับผมและคลิป How to อี พี ที่สองนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่คลิปแรกนะครับ ได้ทำคลิปนะครับเป็นตัวฟังก์ชันของระบบนัดหมายชาร์จนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนกันครับมาแนะนำฟังก์ชันวิธีการใช้งานของ HYPTEC เอช ที กันอีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำมาสักประมาณ สองสาม อันนะครับที่ที่จำเป็นนะครับต่อการใช้งานรถ HYPTEC เอช ที นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปนะครับผมก็จะมีรายละเอียดนะครับแคมเปญของ HYPTEC เอช ที นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ มาครับทุกท่านผมเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกก่อนนะครับอ่ะเข้ามาที่รูปรถนะครับ มาที่ตั้งค่าระบบนะครับ เลือกฟังก์ชันที่เป็นเสียงนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ระบบเสียงตามความเร็วนะครับ ผมจะอธิบายก่อนว่าตัวนี้จะเป็นการชดเชยนะครับ เสียงตามความเร็วนะครับผม ซึ่งจะปรับอัตโนมัตินะครับ ตามความเร็วของตัวรถนะครับ ตัวนี้หลาย ๆ ท่านที่สงสัยนะครับ ก็คือเวลาขับไปบางทีอยู่ดีเสียงเบานะครับ เสียงดังขึ้นมาเสียงเบาตามอะไรเงี้ยนะครับ คือฟังก์ชันนี้เลยนะครับผมสามารถเข้ามาปิดได้นะครับ ตรงนี้ปิดได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไรกับการใช้งานนะครับ เป็นเพียงแค่ระบบชดเชยเสียงตามความเร็วของตัวรถเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ที่จะมาแนะนำกันนะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับอ่ะไปกันต่อเลย ฟังก์ชันที่สองนะครับ จะอยู่ในหน้าของอุปกรณ์เสริมตัวรถนะครับอ่ะเข้ามาที่หน้าอุปกรณ์เสริมตัวรถนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่าตรงที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีโหมดบำรุงรักษานะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็หลักๆนะครับ จะเป็นการยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นมานะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราล้างรถนะครับ ผมเวลาที่เราล้างรถเนี่ยเราจำเป็นจะต้องยกก้านปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นมาเพื่อจะทำความสะอาดนะครับ ในทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกกันด้วยนะครับ ว่าทำไมจะต้องมีโหมดนี้นะครับอ่าเอาไว้สำหรับทำอะไรนะครับอ่าลองกดเข้าไปดูนะครับ ตรงเนี้ยอ่าสวิตช์นะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมอยู่ในสถานะ off อยู่นะครับอ่าเมื่อเราเปิดนะครับ กดเปิดใช้งานปุ๊บนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะยกขึ้นมานะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ค้างอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับอ่าแล้วเมื่อเรากดปิดนะครับอ่ะมันก็จะกลับถอยกลับลงมาที่เดิมนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานของโหมดบำรุงรักษาที่ปัดน้ำฝนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนะครับว่าโหมดนี้นะครับมีไว้ทำไมนะครับ และทำไมจะต้องมีโหมดนี้อยู่ในรถไฟฟ้าของ HYPTEC ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะมาดูที่ด้านหน้านะครับผมที่สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือเวลาที่เรายกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้นมานะครับอ่ามันจะติดกับตัวฝานะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นทั้งสองข้างนะครับ อีกด้านหนึ่งจะหนักกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ติดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถทำความสะอาดในครับในบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เป็นเหตุผลให้เราต้องมีโหมดนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการทำความสะอาดครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับสองฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ นั่นก็คือโหมดที่ปัดน้ำฝนนะครับอ่าการใช้งานดูแลรักษาที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ จะเป็นระบบชดเชยเสียงด้วยความเร็วนะครับ ซึ่งทั้งสองอันนี้นะครับ อันที่สองเนี่ยอ่าน่าจะได้ใช้กันบ่อยนะครับ ส่วนอันแรกนะครับ ใครไม่ชอบสามารถปิดได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็อันที่สองเนี่ย เวลาที่เราล้างรถนะครับอ่าเข้า car care ต่างๆนะครับ แนะนำให้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับ แทนการยกก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับ เพราะจะทำให้อ่าอาจจะไปกระทบกับตัวฝากระโปรงได้นะครับ และทำให้เกิดรอยนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แคมเปญของตัว HYPTEC เอช ที นะครับสำหรับงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ จะไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ยังมีอยู่นะครับ ยังรับประกันตลอดอายุเหมือนเดิมนะครับสำหรับแบตเตอรี่และมอเตอร์นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นการอดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับสำหรับการดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะครับ ตอนแรกนะ จะไม่มีนะครับ เรทดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ อันนี้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวน์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ HYPTEC เอช ที หกร้อยยี่สิบ Premium และ หกร้อยยี่สิบ Luxury นะครับ ตอนนี้พร้อมส่งมอบนะครับผม ใครที่ไม่อยากรอมอเตอร์โชว์นะครับ ตอนนี้แคมเปญมอเตอร์โชว์เหมือนกันนะครับ สามารถเข้ามานะครับ จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ที่ AION The Mall Bangkapi นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ